สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนเราเจอกันอีกแล้วนะคะน้องแพรเองค่ะ น้องแพรต้องขอฝาก ชื่อช่องของน้องแพรด้วยนะคะน้องแพรช่องกินจุขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ให้น้องแพรด้วยนะคะแล้วก็ปุ่มกระดิ่งติ๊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 งให้น้องแพรด้วยนะคะหนึ่งแสน subscribe ด้วยนะคะวันนี้น้องแพรจะมากินขนมจีบจ้านี่ ขนมจีบสี่สิบบาทของ นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะพี่ๆทุกคนเราเลือกซื้อ มาจากพี่ๆทุกคนขนมจีบจ้า อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากขนมจีบจ้า อืม อร่อยมากพี่ๆทุกคน อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยมากค่ะพี่ๆทุกคน ขนมจีบจ้า ข้างนอกหน้าตาน่ารับประทานด้วยค่ะแล้วก็มีไข่แดง ข้างหน้าขนมจีบจ้ะ อืม อร่อยมากเลยจ้ะพี่ๆทุกคน อืม อืม มาจ้าพี่ๆทุกคนขนมจีบจ้า น่ารับประทานมาก มีไข่แดงมีมีไข่แดงข้างหน้าขนมจีบจ้ะ อืม อร่อยมาก น่ารับประทานมากจ้ะพี่ๆทุกคน อืม อร่อยมาก อืม กินเน้นๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะพี่ๆทุกคน อร่อยน้องแพรซื้อ สี่สิบบาทนะคะ ชิ้นหนึ่งค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยมากๆเลยพี่ๆทุกคนค่ะ อร่อยแบบ น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มเขาดีมากทุกคน ครบรสอ่ะ ครบรสเหมือนเหมือนพริกไทยอ่ะพริกไทย เขาโรยน้ำจิ้ม ขนมจีบนะคะก็ เอาไปเลยค่ะให้กี่คะแนน คนโหวตคนดู น้ำจิ้ม น้ำน้ำจิ้มขนมจีบจ้ะพี่ๆทุกคนโหวตมาให้หนูแพ โหวตมาให้น้องแพรได้ไหมคะ น้ำจิ้มขนมจีบจ้ะ รสชาติแบบครบรสทุกชาติมากครบรส มากๆมันอร่อยอ่ะ น้องแพรก็บอก บอกไม่ถูกอ่ะมันอร่อยอ่ะทุกคน ครบรสครบ อะไรอ่ะเขาชอบใช้ พริกไทยอ่ะพริกไทยป่นๆอ่ะเขา ตำตำตำแล้วก็บดๆอ่ะค่ะทุกคนค่ะก็ อร่อยแบบ เขาใช้แบบเปรี้ยวๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำจิ้มจีบป่ะ รสชาติมันออก เปรี้ยวนำค่ะแล้วก็ไม่เค็มมากค่ะเปรี้ยวนิดๆไปไป ไปกลางนะคะก็อร่อยมาก เลยพี่ๆทุกคนโหวตมาให้นะคะโหวตมา หนึ่งนะคะ โหวตมา หนึ่งน้ำจิ้มนะคะ โหวตมา สองนะคะ หนึ่งสองนะคะ ขนมจีบเขาอ่ะเขาทำจากแผ่นเกี๊ยวเขาเอา ขยุมใช่ไหมขยุม แล้วก็จะมีหมูเขาหมัก ซอสค่ะหมักหมักซอสหมักเครื่องเคียงนะคะมัน น้องแพรเขาใช้ แบบของของ เครื่องดีมากเลยอร่อย เน้นแค่หมูอะค่ะ หมูแล้วก็แผ่นเกี๊ยวอะเขาเอา แผ่นนะเออแล้วก็เขาเวลาเขาอะเราอะ แต่ว่าแม่ค้าเปิดมันชอบ อะไรวะล้างมือล้างมือให้สะอาดใช่ไหมก็เราเอาแผ่นเกี๊ยวอะ วางบนอกมือนะคะก็ เอา ช้อนอะตักที่หมูแล้วก็หมักเสร็จแล้วก็ใช้แล้วก็ ตักใช่ไหมก็เราจะ ขยุมเนอะขยุมแล้วก็ใส่หม้อ เอาไปนึ่งนี่แหละ กลายเป็นขนมจีบนะคะ น้องแพรว่าจะทำขนมจีบตักกินที่บ้านแค่ง่ายๆหาเองก็ได้ค่ะพี่ทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องแพรขอไปก่อนนะคะ ขอไปกินต่อนะคะ บ๊ายบาย